พุปทานะที่เกี่ยวกับการดับทุกนะในชีวิตประจำวันนี้อย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือโรงให้ตั้งจิตไว้อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันที่ให้ตั้งไว้ก็คือกายคตาสติเวลาเรามีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนั่นแสดงว่าจิตเราเนี่ยส่งออกไปหาอารมณ์นั้นแล้วจิตเราไม่ได้ตั้งอยู่กับกายของเรา คือกายยตาสติสติคือการระลึกได้ระลึกได้กลับมาที่กายความทุกข์ก็จะดับไปถ้าเราไม่ตั้งจิตอยู่กับกายพระองค์ก็ตรัสว่าตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงหูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงจมูกจะฉุดเอาพิกษุ์ไปหากลิ่นที่น่าสุดดมกลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงลิ้นกายใจก็เช่นเดียวกันใจจะฉุดเอาพิสูจน์ไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงเราจึงรู้สึกมีความทุกข์ มีความสุขเพราะเราปล่อยจิตให้ไหลไปกับอารมณ์ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายยกตาสติพระองค์จึงบอกว่ากายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักอย่างดีของจิตให้เธอเอาจิตมาตั้งไว้กับกายการเอาจิตมาตั้งไว้กับกายนั้นทำอย่างไรได้บ้างนะคือการรู้ลมหายใจเข้าออกของเราที่เรียกว่าอานาปานสติ หรือการเอาจิตมารู้อยู่กับการเคลื่อนไหวรีบทของกายที่พระองค์ตรัสว่าการก้าวไปการถอยกลับการเหลียวดูแลดูการคู่แขนเหยียดแขนการหยิบบาดจีวรสังคติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการพูดการนิ่งการหลับการตื่นทุกการเคลื่อนไหวรีบทนั้นมีความรู้ตัวรอบข้อปดนี่เรียกว่า เป็นกายคตาสติอันเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ